สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงการรักษาธรรมชาติ ด้วยวิธีการ เจ็ด อาร์ นะครับ โดยมีทั้งหมดคือ Reduce Reuse Refill Recycle Repair Return และ Repost โดย R ที่เราจะเลือกมาพูดในวันนี้นะครับ ก็คือ Reduce หรือว่าการลดการใช้นั่นเองครับผม ไปชมกันเลย
Reduce มีความหมายคือการลดการบริโภคทรัพยากรที่ไม่จำเป็นลง โดยเป็นการควบคุมการใช้ให้อยู่ในสัดส่วนที่พอเหมาะ ซึ่งจะช่วยลดปริมาณขยะที่เราสร้างขึ้นได้ และเป็นวิธีง่ายและดีที่สุดในการอนุรักษ์ทรัพยากร หรือพูดง่ายๆคือการคิดก่อนใช้นั่นเองค่ะ
ตัวอย่างการ reduce ในชีวิตประจำวันนะครับ เช่น หนึ่ง การใช้เอกสารแบบอิเล็กทรอนิกส์แทนกระดาษ เป็นการลดการใช้กระดาษลง สอง ลดระยะขอบกระดาษลงเพื่อเพิ่มปริมาณข้อมูลต่อหน้า ทำให้ใช้กระดาษลดลง สาม การถ่ายเอกสารหรือใช้กระดาษทั้งสองหน้า สี่ การใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก ห้า การใช้ผ้าเช็ดหน้าแทนกระดาษทิชชู่ หก การใช้ปิ่นโตหรือกล่องใส่อาหาร เจ็ด การรับประทานอาหารจนหมด
นอกจากนี้นะครับ การ Reduce ง่ายๆในครัวเรือนทำได้ดังนี้ครับ นั่นก็คือ สำรวจว่าเราจะลดการบริโภคตรงไหนลงได้บ้าง โดยเฉพาะกลุ่มทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไป เช่น น้ำมัน ถ่านหิน โดยทำได้แบบง่ายๆคือ การลดการใช้ หรือว่าใช้ให้น้อยลง เช่น ปิดไฟเมื่อไม่ได้ใช้ ปิดคอมพิวเตอร์ หรือปิดเครื่องปรับอากาศเมื่อไม่ได้ใช้ หรือการขี่จักรยานแทนการใช้รถยนต์นั่นเองครับผม
จากที่ได้กล่าวมาข้างต้น หากเราทำการ reduce ของในชีวิตประจำวันให้เหลือเท่าที่จำเป็นแล้ว เราจะสามารถประหยัดทรัพยากรไปได้เป็นจำนวนมากเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายอีกด้วยค่ะ